โอ้ โอ้อันนี้ขาดครับ โอ้เสียดายมากเลยครับ ไปละ3 อันแล้วครับ เฮ้ย อันนี้ดินครับดินครับ ดินครับ โอ้โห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  เซบเอฟเลยครับ โอ้โห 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 โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โห ลักแหลวหมดเลยครับ โอ้โหดูครับ ตัวน้อยครับเอา ปล่อยไปก่อนนะครับนี่ อ้าวไป อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับ Moo Musashi นะครับ <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้เราจะมา ดักหนูนาครับได้บ่วงนะครับนี่ บ่วงสิ่งนะครับ ดูจากใน YouTube มาแล้วก็ อยากลองนะครับก็เลยทำเองนะครับ วันนี้เราจะมาลองใส่ นี่ครับ ข้างหลังผมนี่เป็น ตุงน้านะครับ เราจะมีซ้าน้ำอันนี้ซ้าน้ำนี่เคยมาตีปลาลิม จะเคยเห็นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีตัว หรือว่าบ่มีเดี๋ยวลองมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะ มาลองปักหามาหาทางหนูก่อน ก็หาทางเดี๋ยวมันเดินก่อนนะครับแล้วก็จะดัก ตามทางนะครับ จะเป็นจะได้ดักไว้ก่อนแล้วก็วันผูกมาเจ้า เดี๋ยวเข้าทำงานกลางคืนนี่ผูกเจ้าเลิกงานจะมา เก็บนะครับว่าจะมีหนูติด บ่วงก่อนนะครับไป รับชมครับติดตามรับชมครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ไปลุย <coughs> ครับ โลหะหนทางกันนะครับ ก็หอย น่าจะมี ตรงนี้นะครับ ลองดักหนึ่งบ่วง ต้องทำหูใหญ่นะครับ ตาม ที่ผมดูในนี่มา ประมาณนี้ นี่ครับ หันก็ เนี่ยประมาณนี้ นี่ครับหนึ่งอัน มัดไว้ก่อน เดี๋ยวหายครับถ้ามัด หาไปเจอครับ นี่ ไหนมาครับ หนึ่งอันละ ครับ นิ้วมือหลอดปืนนะครับ นี่ข้างทางแล้ว หวังว่า คงไม่มีใคร มาขโมยนะครับ ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะ โอ้โหมันนี่มันตู่ทาง เป่งๆเลยครับดักไว้ก่อน การพลาด ออกมานี่ก็โดน ลวกให้มัน กลมครับเจต่อ VC 1 นิ้วครับรีดเข้าไป นี่นะครับ มัดไว้ เสร็จไปเรื่อยๆครับ 7-8 หลังละ ครับเหลือทำหนึ่งอันนะครับ นี่ ลองใส่ตัวหอยรถ แล้วลองดูตรงนี้ว่ามีหอยป่ะ นี่ครับ นี่หันหอยเนี่ย โอ้ โหแล้วครับ ถ่ายนะครับ ครับหลังจาก ใส่อันสุดท้ายแล้วล่ะ วันผูกพระเจ้าเข้ามา ตามรุ่นกันนะครับ30 บวงนะครับจะได้กี่แต้มนะครับ ไปรอชมครับผูกนี้ครับลุ้นกันไปครับ ครับสวัสดีตอนสายๆหลังจากตะวะ เราได้ มานักหนู ไว้แล้วก็ ทิ้งไว้1 คืนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บ แล้วนะครับ เรามาชมก่อนนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ไปติดตามผลงานเลยครับ ไปลุย ครับอันแรกครับ เดี๋ยวดูโอ้ย โอ้ เข้านะครับ แต่พอนะครับโอ้ผมโจนบวงครับ โอ้พอดูบิดหมดครับ ถือว่ามีตัวนะครับแต่บ่โดนครับต่อไปครับ ไปครับ โอ้อันนี้ก็โจนเหมือนกันครับ โจนเหมือนกันครับแต่บ่โดนครับ อันนี้สองแล้วครับ ที่สองครับ ที่สองครับ ต่อไปอันที่สาม ที่สามใช่ไหนวะ ที่สาม โอ้ โอ้ อันนี้สามรุดนะครับ โอ้โห รุดหรือว่ามีคนเอา โอ้ครับ ที่สามรุดครับโอ้โห ผ่านไปสามอันแล้วนะครับ ไปละ สามอันแล้วครับ เฮ้ย อันนี้ดินครับดินครับ ดินครับ โอ้โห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  เซฟเอฟเลยครับ โอ้โห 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 โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โห ลักแหลวหมดเลยครับ โอ้โหดูครับ นี่ครับจัดประเด็นเลยครับ โอ้โหไส้สวยไส้ใหญ่เลย เดี๋ยวนะครับนี่ สามอันแล้วครับ ได้หมานแล้วครับ ครับ ต่อไปครับ เจ้า ครับมาดูมัน อันที่เจ็ดหรือเปล่า อันที่แปดที่เก้าแล้วครับ เก้าอันแล้ว เอาโดนครับโดน โอ้ตัวน้อยครับ ลูกมันครับ อย่าปล่อยนะครับปล่อยดีกว่าตัวน้อย ตัวน้อยครับเอา ปล่อยไปก่อนนะครับนี่ อ้าวไป ใหญ่แล้วมาใหม่มัน นี่เดี๋ยวครับตัวน้อยครับ ปล่อยให้มันใหญ่ก่อน ครับผ่านไปแล้วครับ15อันครับ ได้2แต้มครับปล่อยไป1แต้มโอ้หอยกัดโอ้โหมัน โดนเกือบโดนทุกอันเลยนะครับ โดนทุกอันเลยครับ ฮะ แต่มันบติดครับมันหลุดหมดเลยครับบ่รู้ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุไหน รอชมต่อไปครับ อ้าวนี่อีก1แต้มครับ นี่ครับ โอ้โหเอาลักหมดเลย เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้โหมาอีกแล้วครับ ใส่บักเอฟเลยครับนี่ครับ โอ้ โอ้อันนี้ขาดครับ โอ้เสียดายมากเลยครับ ขาดไปแล้วครับ ขาดแล้วไปติดไหนบ่ฮู้เด้อขอห้องไปติดอันต่อไป นี่ก็หลุด ครับ โหขาดครับ ขาดนี่ผมหูไปอยู่ที่ไหนเด้อ ครับสำหรับทริปนี้ทริปดักหนูบ่วงซิ่ง หมูบ่วงซิ่งนะครับก็จบแล้วครับ เดี๋ยวพอผลงานนะครับ30บ่วงนะครับ30บ่วงได้3ตัวนะครับตัวน้อยตัวหนึ่งลูกมันปล่อยไปแล้วครับ แล้วก็ได้2ตัวใหญ่ แล้วก็ปุ๊ด สลิงขาดไป1อันนะครับ โดนเกือบทุกอันนะครับมันหลุดหมดครับมันมาเก็บสายน้อยครับพอดีเลิกงานเข้ากะดึกเลิกงานสายครับเดี๋ยวพอผลงานครับ นี่ครับ นี่ บ่วงซิ่ง 30 อัน นี่ครับผลงานครับ ใส่แบบเอฟเอฟเลย ใหญ่ๆเลยครับ นี่ แจ๋วครับ ครับถือว่า ครั้งแรกของผมครับ ประสบความสำเร็จครับ ได้3แต้ม 4ขาดไปแล้วก็ปล่อยไปตัวเหลือ2ครับ โอเคครับ2ตัว ใส่งามๆ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ว่า EP ต่อไปจะเป็นอย่างครับ ยิงปลาตกปลา ดักหนู หรือว่า adventure แนวไหนนะครับ ติดตามกันไว้นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยครับ เวลาผมอัพคลิปจะได้แจ้งเตือนนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วปะกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย